สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เพจดังโพสต์สลิปโอนเงิน สามแสนห้าหมื่น อ้างมีทนายเรียกเก็บออกโหนกระแสผู้เสียหายเป็นเจ้าแม่คนดัง เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันทีหลังทนายตั้มหรือนายสิทธาเบี้ยบังเกิดได้ออกมาพาดพิงไปยังทนายผู้หญิงรายหนึ่งที่เรียกเก็บค่าออกรายการโหนกระแสเป็นเงิน สามแสน บาทโดยท้าให้ไปสอบถามหนุ่มกรรชัยดูได้ซึ่งประเด็นดังกล่าวหนุ่มกรรชัยได้พูดผ่านรายการข่าวใส่ไข่ทางช่องไทยรัฐทีวีโดยยืนยันว่าทางรายการไม่ได้เก็บเงินแต่อย่างใดรายการไม่ได้เก็บแต่ว่าพอทนายตั้มพูดแบบนี้ถ้าคนฟังไม่ดีมันจะฟังเป็นสองแบบแต่ถ้าความชัดเจนและเปิดฟังให้ชัดเจนเขาใช้คำว่าทนายผู้หญิงคนหนึ่งเก็บเงินค่าไปออกรายการโหนกระแสเก็บเงินลูกความตัวเอง สามแสน บาทคือเรื่องนี้ทนายตั้มให้ไปถามหนุ่มกรรชัยเราก็ต้องตอบว่าเคยได้ยินอันนี้จริงๆเคยได้ยินเพราะว่าเคยมีกลุ่มทนายที่ไม่ใช่กลุ่มทนายตั้มเป็นทนายอีกหนึ่งกลุ่มเขาพูดกันว่ามีคนไปออกรายการโหนกระแสแล้วถูกทนายท่านนี้เก็บเงินจริงหรือเปล่าแต่ไม่ได้เกี่ยวกับรายการนะเหมือนทนายท่านนี้เขาเก็บเป็นค่าวิชาชีพซึ่งเขาบอกว่าเป็นค่าวิชาชีพแต่จริงๆแล้วเหมือนเป็นเงินค่าเสียเวลาที่เขาต้องไปออกรายการด้วยเก็บ สามแสน รวมค่านิดๆหน่อยๆก็เป็น สามแสนห้าหมื่น ที่ได้ยินมา จากนั้นหนุ่มกรรชัยก็ยืนยันว่าไม่เคยเก็บแต่ยอมรับว่ามีคนที่ติดต่อมาออกรายการจริงๆขอออกโดยการจะขอซื้อเวลารายการที่จะออกจะจ่ายเงินให้เพื่อที่จะมาออกรายการแต่ตนเองดูบริบทของคนที่จะมาออกรู้สึกว่าเหมือนการมาฟอกตัวไม่สนับสนุนเรื่องนี้อยู่แล้วแต่จะมีลูกค้าที่มาขอออกรายการขายของอันนี้ชัดเจนเพราะต้องมีเงินเข้ามาเพื่อขายของไม่งั้นรายการก็อยู่ไม่ได้แต่ถ้าจะมาซื้อเพื่อขอชุบตัวขอพูดอย่างนั้นอย่างนี้หน่อยไม่มีวันผมพูดเลยไม่มีวันก็ต้องระวังหน่อยเพราะทิศทางมันไปหลายทางตนเองก็งงเหมือนกันว่าทำไมอยู่ดีๆถึงวนกลับมาหาซึ่งหนุ่มกรรชัยบอกว่าหลักฐานในเรื่องนี้ตัวเองก็มีอยู่ในมือแต่มันไม่ใช่เรื่องของเราใครเสียประโยชน์ก็ควรออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมเองจะให้เราออกไปพูดก่อนมันก็ไม่ใช่ ล่าสุดด้านเพจโหนกระแสได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมระบุว่าอุ๊ยเพจดังโพสต์แล้วสลิปโอนเงิน สามแสนห้าหมื่น พร้อมแคปชั่นเด็ดวงการนี้มันแคบเข็มตกยังได้ยินจากกรณีทนายสิทธาเบี้ยยังเกิดหรือทนายตั้มได้มีการออกพูดถึงทนายความที่เรียกรับเงินลูกความตัวเองเพื่อมาพาออกรายการโหนกระแสซึ่งหลังจากนั้นหนุ่มกรรชัยได้ออกมาชี้แจงว่าได้รับแจ้งมาจากผู้เสียหายรายหนึ่ง ซึ่งมีข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นว่าผู้เสียหายได้มาออกรายการโหนกระแสพร้อมกับทนายความหลังจากออกรายการเสร็จแล้วในวันเดียวกันเธอถูกทนายความท่านนั้นเรียกเก็บเงินค่าวิชาชีพจากลูกความตนเองในการออกมานั่งในรายการด้วยและล่าสุดเพจบิ๊กเรียน ได้มีการเปิดสลิปเงินจำนวน สามแสนห้าหมื่น บาทซึ่งเชื่อว่าผู้เสียหายได้โอนเงินให้กับทางทนายความที่มีการเรียกเก็บซึ่งจากภาพดังกล่าวที่เพจบิ๊กเรียนได้โพสต์ทำให้สังคมทราบว่าผู้เสียหายท่านนี้คือแม่น้ำหนึ่งนักใบ้ตัวเลขชื่อดัง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ